ปัญญาไม่ได้มากมายอะไรไม่ได้อยู่ไกลเราเลยคำว่าแก้คำเดียว มืดเอาอะไรมาแก้ก็ร้ายสิ รู้จักไรไหมสว่างไง ทุกข์เอาอะไรมาสุขก็ดูเหตุของมันสิ หนึ่ง อย่าเข้าหามันสองอย่าให้มันเข้ามาใกล้ ในโอวาทพระปาติโมกข์โดยตรงแท้สอนสาวกผู้เป็นอาหารด้วยขีณาสพ ว่าคำบาลีสัพพปาปัสสะกรณัง กุศลสูปสัมปทาสติตะปริโยตะปนัง เอตังพุทธศาสนัง นี่ ไปดูให้มันละเอียด สาวกที่ใกล้ชิดที่สุดเป็นขีณาสพทำไมพระพุทธองค์จึงตรัสอย่างนั้น มันเป็นหลัก เป็นโอวาท ถ้าจะให้โอวาทหรือพูดถึงเรื่องโอวาทอย่าลืมตัวนี้ รู้ว่ามันบาปแล้ว ผลมันมาจากเหตุรู้เหตุแล้วหนีจากมัน ไม่เข้าหาไม่ให้มันเข้าหา กำแพงมันมีอยู่ กำแพงไม่ต้องไปสร้างมาก จำแล้วก็ย้ำอีก คำว่ากลัวถึงไม่หมดก็ให้ลดไปซะ นี่แก้ตรงประเด็น ไม่มีข้อค้านอย่างอื่นที่จะเข้ามา แทรกแซงได้ ทำไมเอาเรื่องพระพุทธเจ้าสักนิดหน่อยไหม ได้ยินแล้วก็ได้ยินอีกซ้ำแล้วก็ซ้ำอีกเพื่อคนที่ไม่เคยแม้แต่คนเดียวที่ไม่เคยได้ยินก็ต้อง ให้ผู้ที่เคยได้ยินได้ยินซ้ำอีก เวลาเท่าไหร่ละ ไกลเพเลียง พอได้จาก30 นาทีไหม15 นาที เอาไหวไหมโยม ลำโพงมาตั้งใกล้พระคุยเสียกเอาห่างๆไปสักโน่นให้โยมได้ยินว่า โน่นสดอาสงนะ พระนี่ได้ยินอยู่ได้ยินบ่อยแล้ว11 โมงสันเนาะเอาสัก15 นาที ที่คนโจมตีผมหลายคน ไอ้เรื่องนี้แหละ เขาเหมือนหมาเลย พระพุทธเจ้านั้น ตามประวัติ บารมีเต็ม ทุกๆพระองค์ลงมาตรัสรู้ที่โลกใบนี้ ที่พระองค์เรียกว่าพระธรรมอยู่ที่โลกใบนี้แหละหยาบกลางละเอียด ต่อไป ในเมื่อญาณเปิดแล้วก็โยงไปถึงทั้งพระนิพพานทั้งอรูปภพพรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลกเมืองบาดาลป่าหิมพานต์อบายภูมิทุกประเด็นเป็นสุรกายสารโลกเปิดมาหมดเป็นธรรมชาติ เป็นครูหมด นี่ว่าตรัสรู้เองโดยชอบ ไม่มีครูมีอาจารย์ ท่านเอาพระธรรมเป็นครู แล้วทำไมอ่ะไม่ตรัสรู้ที่พรหมโลกอรูปพรหมหรือเทวโลกโลกอื่น แต่ละพระองค์ตรัสรู้แล้วก็ย้อนไปในอดีตเปิดกว้างไกลพุทธวิสัย ในการอย่างรู้นี่ประเทศเราภาษาเราตามหลักธรรมเรียกว่าญาณ อตีตังขยานกับทิพจักขุญาณสองประเด็นนี้ย้อนไปได้แล้ว ยืนยันฟันธงว่าพระพุทธเจ้าแต่หลวงตรัสรู้ที่โลกใบนี้ เพราะเหตุไร นี่แหละ มันครบไงมันมีทางตั้ง6 เส้น มนุษย์สพโมมนุษย์เทโวมนุษย์มนุษย์โสมนุษย์เปโตมนุษย์โลโกมนุษย์สาโนสเปโตเนาะ6 ประเด็น คนเหมือนกันไม่ใช่เหรอเถียงกันเรื่องเราไหว้พระอิฐพระบอลหรือไม่ได้อะไร มันพ่อสัตว์เอาทั้งประเทศเลย คนเหมือนกันไม่เหลือพระหญิงพระชายเนี่ย วัยก็เหมือนกันตั้งเด็กถึงแก่ทำไมคนหนึ่งเป็นคนจนคนรวยเป็นคนดีคนชั่วทำไมคน อะไรนะ คนผิดคนถูก นะทำไมคนหนึ่งเป็นดีคนหนึ่งเป็นดีคนนั้นเดียวกันนั่นแหละกินแล้วขี้เหมือนกันเลยวะ อันนี้ก็เป็นรับวัสดุอันเดียวกันไปทำลูกปืนเหมาะสำหรับอะไรไปทำถนนทางเหมาะสำหรับเหยียบย่ำโคจรเหมาะสำหรับผู้อยู่อาศัยไม่ใช่ไปทำบ้านเสียร่องชาไล่ไปจนจบ3 ชั่วโมงบรรยายสุขเถียงกันทั้งประเทศออกทีวีเนี่ย กับเรื่องปองดองเรื่องอนัตตาตาดิสัตว์นรกอโสเรื่องนิพพานมันก็เถียงกันนั่นแหละทะเลาะเบาแวงกันนักปฏิบัติธรรมเก่งขนาดไหนก็กว้างขนาดไหน ก็ถือว่าโง่บัดซบละทะเลาะเบาแวงกันทำใดวินัยใดที่ปฏิบัติไปแล้วมันทะเลาะเบาแวงขัดแย้งไม่ก้าวร้าว เห็นไหม ทำปฏิบัติแล้วก็สุนั่นแหละคือทำคือวินัยที่ปฏิบัติถูกต้องแล้วไอ้นั่นก็บอกอ้างคัมภีร์อ้างครูบาอาจารย์ซัดทะเลาะกันทั้งประเทศออกที่ฟัง ผมซัดเอาเกิน3 ชั่วโมงเงียบ บรรยายสรุป พวกขึ้นมา มันต้องดูเหตุดูผล เอาที่นี่ ในเมื่อเต็มแล้วทำไมไม่ตรัสรู้เราต้อง พิจารณาตามประวัติศึกษาพุทธประวัติทิ้งไม่ได้อนุพระทิ้งไม่ได้แม้ศึกษาธรรมะหรือวินัยระเบียบปฏิบัติแล้วพระสงฆ์เห็นว่า ถ้าอ่อนประวัติศาสตร์ในสถาบันเมื่อไร เด็กมันเกิดมามันไม่รู้จักว่ามันเช่าแผ่นดินอยู่ เย้าเย้าชี้หน้าแต่ว่าไปถึงกษัตริย์ผู้เจ้าของแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินนั่นน่ะ ข้าราชการข้าราชบริพารเป็นผู้สนองงานแบ่งงานกัน ไปหาเก็บค่าเช่า ลงมาเสียภาษีดิมันมีโอกาสได้อยู่ในแผ่นดินนะ นั่นแหละคือเช่าแผ่นดินพูดให้สุภาพหน่อย ก็เมื่อคณะที่ปไตยอ่ะ เรียกสุภาพเลยพระที่จริงมันหมูมันหมามันก็เห่ากันกัดกันมันก็มันหมูให้หมูมันแหละหมาหมูอ่ะ ใครได้ยินก็ชักมันด้วยคนเหมือนกันเราควรไหม นะอันนี้เราพูดความจริง และที่ลงมาแล้ว ยังอยู่ตั้ง29 ปี ยังหลงไหลใน เรื่องล่าอยู่ในราคะตัณหาทุกอย่างอะ ทรัพย์สินเงินทองเข้าของ จึงได้ บุญบารมีมาช่วย ใจเลยคอยตามใน การเห็นสภาพตามประวัตินะ